ใครจะรู้ล่ะคะว่านกกระดาษที่เราเคยพับเล่นๆกัน จะสามารถนำมาทำเหรียญโปรยทานสุดน่ารักได้แบบนี้ค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ วันนี้ตุ๊กมาแบ่งปันการพับเหรียญโปรยทาน นกสุดน่ารักค่ะ มาดูวัสดุอุปกรณ์กันเลยนะคะ ใช้กระดาษ2แผ่น กรรไกร เงินเหรียญ1บาท กาว เทปใส ไม้เสียบลูกชิ้น ปากกาเคมีสีดำค่ะ จากนั้นให้เพื่อนๆนำกระดาษ2แผ่นนี้มาต่อติดกันนะคะ โดยใช้เทปใสแปะด้านหลัง ขั้นตอนนี้ตุ๊กก็จะขออนุญาตข้ามการแปะไปนะคะ จากนั้นให้พับกระดาษเป็นรูปสามเหลี่ยม พับ2ด้าน และพับให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมลักษณะแบบนี้ค่ะ คลิปนี้อาจจะมีการใช้ความเร็วนิดนึงนะคะ ขั้นตอนไหนที่เพื่อนๆทำไม่ทัน สามารถกดรูปฟันเฟืองด้านล่าง และปรับลดความเร็วลงได้ค่ะ หรือว่าเพื่อนๆจะหยุดคลิป และก็ทำตามไปทีละขั้นตอนก็ได้นะคะ หลังจากที่ได้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแล้วให้เพื่อนๆทำให้เป็นปลายแหลมแบบนี้ค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ กรีดกระดาษให้เป็นรอยพับอย่างชัดเจน หลังจากที่ได้1ด้านแล้วให้พลิกกลับด้าน ทำเช่นเดียวกันกับด้านที่แล้วค่ะ โดยเราจะทำให้เป็นปลายแหลมทั้งสองด้านแบบนี้ ให้เพื่อนๆทำอย่างเบามือนะคะ ก็จะเป็นเทคนิคเล็กๆน้อยๆสำหรับการทำเหรียญโปรยทานค่ะ หลังจากที่เรามั่นใจแล้วเราค่อยกดกระดาษให้เป็นรอยนะคะ การทำของใช้จากวัสดุเหลือใช้มีหลากหลายวิธีที่น่าสนใจ และเป็นประโยชน์ หนึ่งในวิธีนั้นก็คือการนำกระดาษเหลือใช้มาพับเป็นเหรียญโปรยทาน ซึ่งสามารถนำไปใช้ประโยชน์ได้จริง เป็นการสร้างสรรค์ผลงานที่มีคุณค่า ส่งเสริมความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หลังจากที่กดกระดาษให้เป็นรอยพับอย่างชัดเจนแล้ว ขั้นตอนนี้ให้นำเหรียญ1บาทมาใส่ค่ะ สำหรับเหรียญโปรยทานนกเราจะใส่ได้เพียงแค่เหรียญ1บาทนะคะ จากนั้นให้พับด้านข้างที่อยู่ตรงกลางนี้ค่ะ เข้ามาหาตรงกลางทั้ง4ด้าน
กดกระดาษให้เป็นรอยพับอย่างชัดเจน
จากนั้นบีบกระดาษให้มาเป็นลักษณะแบบนี้ค่ะ และพับปีกขึ้นไปด้านบน จัดระเบียบให้สวยงามนะคะ พับอีกหนึ่งฝั่งแบบนี้ค่ะ และดึงปีกนกออกแบบนี้นะคะ เราก็จะได้ตัวนกแบบนี้แล้ว หลังจากนั้นให้เพื่อนๆจัดทรงหัวและหางให้สวยงามตามที่เราชอบเลยค่ะ เหรียญโปรยทานมีความหมายที่ดีใช้ในงานพิธีต่างๆ เช่นเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆให้กับแขก หรือใช้โปรยทานเพื่อเป็นมงคล สามารถทำเป็นงานอดิเรกได้ โดยสามารถเลือกสีและก็ลวดลายให้เหมาะกับพิธีนะคะ หลังจากที่เราทำตัวนกและก็จัดระเบียบเสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทำของตกแต่งกันนะคะ วันนี้ตุ๊กจะทำเป็นมงกุฎขนาดเล็กสวมให้นกค่ะ
โดยใช้กระดาษที่ติดมากับกระดาษแบบเมื่อกี้นะคะ จะใช้เป็นสีอะไรก็ได้ ใช้กรรไกรซิกแซกหรือว่าถ้าเพื่อนๆไม่มีกรรไกรซิกแซกสามารถตัดเป็นซิกแซกแบบตุ๊กก็ได้นะคะ หลังจากนั้นนำมาม้วนกับไม้เสียบลูกชิ้น และทากาว แล้วก็นำมาติดตรงหัวนกค่ะ
ขั้นตอนต่อไปให้นำปากกาเคมีมาวาดตานกนะคะ
ตุ๊กหวังว่าคลิปนี้จะช่วยให้เพื่อนๆ สามารถทำเหรียญโปรยทานนกได้ออกมาอย่างสวยงาม หากเห็นว่าคลิปนี้ดีมีสาระ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แบ่งปันกันออกไป ให้เพื่อนๆที่ต้องการทำเหรียญโปรยทาน ขอให้มีความสุขสนุกกับการทำเหรียญโปรยทานรูปแบบนกน่ารักนะคะ